ครับเราจะประทับสารดีครับ เรื่องหมาจอกครับ
อืม
หมาจอกมีเฉพาะในประเทศไทยครับ เป็นเรื่องหมาจอกเป็นหมาป่าครับ
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำชีวิต
เป็นหมาป่าพันธุ์หนึ่งซึ่งมีเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นครับ
ที่อำเภอด่านทด
ฉันมีแต่หมานำฉันเดินก้าวตาม
อำเภอด่านทดจังหวัดนครราชสีมาที่อื่นไม่มีครับ
เออไม่
ตามหมาเดิน
ครับ
อยากไข่สักตัว
เดี๋ยว
ชีวิตของ
ไม่รักหมา
เราจะตามหาหมาจอกกันนะครับ
ฉันช่างเพลิดเพลินฉันเดินตามหมานำทา
ให้ท่านดูว่าตัวมันเหมือนกับ
ง
อะไรนะครับ
มาจอกกันละ
อืม
เรามีกรงมาดักกรงมันมี
ชีวิตฉันเดิน
อ่า
กรงหากรงมาดักครับ
ฉันเดินก้าวตามตามหมา
อืม
หาตัวได้ยากมากครับ จะพบตัว
ฉัน
ง่าย ๆ ไม่มีครับ
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆจะการมาก
ครับ หมาจอกเป็นยังไงเดี๋ยวคอยดูไม่รู้ว่าจะหมานไม่รู้จะได้หรือเปล่าไม่รู้เราก็
คนเราเลือกเกิดไม่ได้ดอก
เสี่ยงครับ มันหาตัวยากมากครับมันขี้อายมากครับ
บางคนก็ออกมาร่างพิการ
อืมโอเค
มีเฉพาะในประเทศไทยแล้วเดี๋ยว
สมบัติติดตัวคือสังขาร
จะแนะนำให้ผู้ชำนาญการครับ
ทน
คนนี้
สมจิตพยัคฆ์จันทร์ครับเชิญครับ
ทรมานกันต่อไป ยังฉันนี่เกิดมาตาบ
อันนี้คือผู้ชำนาญการอีกคนหนึ่งเนาะวันนี้เรามาพาราโลมา
อด ตาบอดก็มองไม่เห็น
สะกดรอยหมาจอกคนนี้ครับชำนาญ
จึงสร้าง
โอ้นี่เลย
การ
สมบัติอันจำเป็
ใช่ไหม
คนนี้
ส่วนนี้คือ
คุณแผนพยัคฆ์จันทร์ครับ
นอยู่เหนือกฎเกณฑ์คนทำมา
อืม
ผู้ชำนาญการหมาจอกโดยเฉพาะครับ
ฉันมีแต่หมาพาไปที่เดินคนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดิน
มีเฉพาะ โคราชครับ นครราชสีมาครับอำเภอด่านทดเท่านั้นครับ
อ่า
ก้าวตามตามหมาเดินชีวิตของฉันช่างเพลิดเพลินฉันเดินตามหมานำทา
นะครับคนนี้ หน้าหน่อย ออกทั่วโลก เอา
ง
อืม
หาที่ดัก
เอาเดี๋ยวเราจะไป สาวหาทำเลว่าที่ไหนมันจะเหมาะนะครับโอเคโอเคคัด
ฉันเดินตามหมา
ชำนาญการเขาดักอย่างนี้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวให้คุณสมจิตจัดการ
เดี๋ยวจะพา กำลังจะเอาไก่ใส่นะครับ ไก่เป็นตัวล่อครับหมาจอกครับ จะแขวนไว้
คุณมุดเข้าไปก่อน
แม่ผู้ชำนาญการนี่เก่งมากครับพุทธเข้ากรงเลย
คนเราเลือกเกิดไม่ได้ดอก บางคนก็ออกมาร่างพิการ
เฮ้ยมันหนามีหยาอย่างนี้ป่ะ
สมบัติติดตัวคือสังขาร คนทรมานกันต่อไป
อืมใช่ใช่บังไว้
นะ อย่างฉันนี่เกิดมาตาบอ ด ตาบอดก็มองไม่เห็น จึงสร้างสัมผัสอันจำ
แผนฉันว่าจะเอาดินเข้าไปในกรงสักหน่อยไปเลย
อยู่เหนือกฎเกณฑ์คนธรรมดาชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปที่เดินหนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดินก้าวตามตามหมาเดินชีวิตของฉันจะเพลิดเพลินฉันเดินตามหมานำทางฉันมีแต่หมาพาไปที่เดินหนใดมีหมานำชีวิตฉันมีแต่หมานำฉันเดินก้าวตามตามหมาเดินชีวิตของฉันจะเพลิดเพลินฉันเดินตามหมานำทางดังดอหอนที่เกิดที่ ไอ้เย่โว้ยแม่เลย เฮ้